เราที่นนพัฒน์แก้วชื่อว่า นนโอติน
น้องออตินพูดได้เสียงดังๆนะครับวันนี้เรามาเรียนกันนะครับ
เอียนหมี
พร้อมไม่พร้อมครับ
พร้อม
พร้อมไม่พร้อมครับ
พร้อมครับ
เก่งมากอ่ะ
หม
อันนี้วันีนี้เขาจะให้น้องออตินนะคะระบายส
ยินยินเสือ
ี ใช่อ่ะเขาให้ระบายสี
มันคืออะไรอ่ะ
ระบายสีลูก
หมีหมี ยินเสือ
เก่งมากตบมืออ่าเสือคุณครูให้ทะให้ระบายสีว่าสีน้ำเงินอยู่ไหนหยิบมาให้แม่หน่อยค่ะสีน้ำเงินสีน้ำเงินอยู่ไหนนะ เก่งมากอ่าแล้วสีแดงอยู่ไหนนะ หยิบมาให้แม่เก่งมากแล้วสีเหลืองอยู่ไหนนะ หยิบสีเหลืองมาให้แม่หน่อยครับเก่งมากตบมืออ่า เยี่ยมเลยอ่ะแม่ให้หนูระบายสีเหลืองก่อนนะสีตรงนี้ค่ะตรงนี้เขาบอกว่าให้ระบายสีเหลืองจับยังไงลูก ระบายนะคะระบายสีเหลือง แม่เท่าช่วยจับมือหน่อยนะ อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ๊ะต้องเป็นสีอะไร
อ่ะ อ๋อโอเคจับได้จับได้อ่ะโอเค
มี
อ่ะ
แบบนี้ครับ
ไม่มี
เอามือขวาอ่ะ
แบบนี้ครับ
มีต้องไม่เป็นสีนี้
อ่ะระบายระบายสีเหลือง
เออสีเหลือง
ปัจจุบันเป็น
เดี๋ยว
นะอาตินระบายเป็น
เต้าช่วยเต้าช่วย
อ่าเอาเอาแม่เท่าปล่อยอ่าให้ให้ระบาย
โอเค
เออ
เองอ่าอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ
ถูไปถูไป
เก่งมาก อย่าให้ออกนอกเส้นนะครับ
โอเค
โอเค อ่าระบายไปเลยลูก อืมอ่ะอย่าให้ออกนอกเส้นนะ
เราไม่ออกนอกเส้นเลย
น้องออตินถนัดมือซ้ายจริงๆอะไรแม่ดูอะเปลี่ยนมืออีกแล้ว
เก่งมาก
อ่ะ โอเค
เก่งมากเราไปไม่ออกนอกเส้นเลย
สวยยังครับ สวยแล้วตบมือเก่งมาก
เอ็ดออกนอกเส้นเลยไง
อ่าไม่เป็นไรนิดนึงไม่เป็นไรครับต่อมาลิงลิงสีแดงค่ะไหนสีแดง อ่าระบายสีแดงเลยครับลิงลิงระบายสีแดงจับผิดอีกแล้วจับจับผิดอีกแล้วแม่เท่า
คุณครูให้ทำแบบนี้
อ่านี่แม่สอนอันนี้ลูกแบบนี้ครับอ่าจับแบบนี้โอเคอ่าระบายลิงสีแดง
ไม่ถนัดนี่
อืม อย่าให้ออกนอกเส้นลูก
โอเค
โอเคใจเย็นๆครับ
ไม่มียังไม่
เสร็จแล้วเหรอ
เสียง
อ่าต่อไป อันนี้สีน้ำเงินครับ อ่าระบายเลยครับ น้องออตินครับ
ครับ
อันนี้สีอะไรครับ
น้ำเงิน
อ่าน้ำเงินอ่านี่อ่าน B
B
L
L
U
U
E
E
blue
บู
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
อันนี้สีอะไรครับ
สีแดง
สีแดงเก่งมากตบมืออ่า R
R
E
E
D
D
red
J
สีแดง
สีแดง
อ่าอันนี้สีอะไรครับ
สีเหลือง
ตบมือ เก่งมาก สีเหลืองนะครับ อ่าดูครับตัวนี้ Y
Y
E
E
L
O
L
A
O
O
ดูครับ ดูตัวหนังสือ W
W
Yellow
Yellow
สีเหลือง
สีเหลือง
ตบมือ ไหนตบมือยังไงครับ
W.
เก่งมาก